สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ใน EP ที่ 2 คือเปลี่ยนยางใบปัดน้ำฝนนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ คืออันนี้ด้านปลายมันก็จะเรียบๆลักษณะแบบนี้ ด้านหัวมันก็จะมีแบบ อย่างเงี้ยค่ะ ตุยๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีร่องที่เอาไว้ยึดช่องที่เอาไว้ยึดเขี้ยวตรงนี้นะคะ เราดึงออกมาเลยค่ะ หรือว่าจะดึงจากทางปลายออกมาก็ได้นะคะ ดึงยางออกมาแล้วก็จะเห็นตัวเส้นลวดสองเส้นนี่นะคะ ดึงออกมาจากเส้นลวดเลยค่ะ ลูดออกมาเลย คือถ้าขาดก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนอยู่แล้ว นะคะลวดมาเลย แล้วมันก็จะมีตัว เนี่ยค่ะ เส้นลวดหรือเหล็กตัวนี้ค่ะสองเส้นเก็บเอาไว้นะคะ แล้วทีนี้เรามาดูตัวยางใบปัดที่เราจะเอามาเปลี่ยนกัน ให้ดูนะคะ ให้ดูทางปลาย ทางปลายมันจะไม่มีร่องไม่มีอะไรเลยเห็นไหมคะ มันจะไม่มีตัวล็อก มันจะไม่มีช่องล็อก ส่วนทางหัวเนี่ยค่ะ มันก็จะใหญ่กว่าทางปลาย ทางหัวมันก็จะใหญ่กว่าทางปลายนิดนึง แล้วมันก็จะมีร่องสำหรับล็อกเขี้ยวอยู่เห็นไหมคะ ซึ่งทางปลายไม่มี ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ โดยการใช้ เหล็กตัวนี้ เสียบเข้าไปในร่องแรกก็คือ ถ้าหันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะอยู่ ข้างนอกสุดนะคะ ไล่ลงไปเลย ทำเหมือนกันสองข้างนะคะเนี่ยค่ะ ไล่ไปเลยอย่างนี้ แล้วก็รีดให้มันเข้าร่อง รีดให้มันเข้าร่อง พอรีดให้มันเข้าร่องเสร็จปุ๊บ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ มันจะมาสุดตรงนี้นะคะ มันจะมาสุดตรงนี้ แล้วเราก็ ตัดให้มันเกินเส้นเหล็กออกมานิดนึง เพื่อที่พอเวลาเราใส่เข้าไปในก้านแล้วเนี่ย เวลามันงอค่ะ เหล็กมันก็จะยืดออกมาอีกนะคะ แล้วก็เวลาใส่นะคะ ตรงนี้ ช่องมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ก้านใส่เรามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ดูว่าหัวมันอยู่ตรงไหน สมมติก้านใส่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก้านใส่มันต้องเกี่ยวมา ตรงนี้มันก็จะเป็น ตรงนี้มันก็จะเป็นด้านหัว เราก็เอาทางด้านท้ายเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปก่อน สอดเข้าไปตรงด้านหัวก่อน เพื่อที่จะให้หัวมันอยู่ เพื่อที่จะให้หัวมันมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ล็อก สอดเข้าไปอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นเขี้ยวอยู่เห็นไหม เนี่ยค่ะ เป็นเขี้ยวอย่างเงี้ย แล้วเราก็สอดเข้าไป พอตอนสอดเข้าไปเนี่ยค่ะ ร่องเขี้ยวอ่ะมันก็จะขึ้นไปเป็นช่องที่สอง นี่นะ เราก็เอาเขี้ยวเนี่ยค่ะ สอดเข้าไป สอดเข้าไปแบบนี้ มันก็จะกลายเป็นร่องที่สองนะคะ มันก็จะกลายเป็นร่องที่สองถัดจากเหล็ก แล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะ ไล่เข้าไปเข้าไปเขี้ยวกัน ตอนใส่เราก็ดูด้วยนะคะว่า เขี้ยวตรงเนี้ยมันตรงร่องไหมต้องให้มันตรงร่องนะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะหลุดได้ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะจะมาถึงอันสุดท้ายแล้วนะคะ ทีนี้เรากลับมาดูตรงด้านหัวมั่งด้านหัวที่บอกว่ามันจะมีช่องสำหรับล็อกเนี่ยค่ะอันนี้คือช่องสำหรับล็อกนะคะ เราจะต้องดึงเหล็กเขี้ยวตัวนี้ให้มาเข้าร่องตรงนี้ เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้มันหลุด นี่ค่ะ ดึงเข้ามาแล้วเห็นไหมคะ มันก็จะมาลงช่องตรงนี้พอดี มันจะทำให้ไม่หลุด มันจะทำให้ไม่หลุดนะคะ